ทุกทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุโคนามาพบกับสามารถไซแนลแล้ววันนี้เขาก็จะพาทุกคนปั่นบึิเหวมคมบหน้าสถานีรถไฟลาวไถแห่งที่สองนั่นเองก็คือ,อยูบ้านคำสวัสดิส์เมืองไซเซธานะครหลวงเวียงจันทร์เขาจะเริ่มยูที่จุดบริเวณที่เอามาเมื่อกี้ก็จะเป็นจุดบนตลาดบึงท่านหลวงนั่นเองก็คือเขาจะใส่ให้หู้เส้นทางไปพร้อมกันเลยนะทุกคนก็คือเขาจะใส่ เส้นทางอยู่ที่บึงท่าหลวงนั่นมาหาสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเนาะว่าไปทางใดนั่นเองและกา็ส้จักกิโลเมตรเนาะละก็ไาา้เวลาโดนหลายน้อยสั้นใดเราจะหุ้เส้นทางไปพร้อมกันเลยก็คือจากบึงท่าหลวงมาหาไปหา,าสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองนั่นก็ถือว่าได้วัดจาก google map นะทุกคนก็ถือตกอยู่อ่ากิโลเมตรนั่นเองก็คือมาว้นนี่ก็ถือว่า จากเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านโนนข้อนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งดีๆตามที่ประมาณมานี่เนาะทุกคนเนาะก็คือว่าออกจากตลาดบึงท่านหลวงมาตามเส้นทางนี้ก็สามารถมาเลี้ยวเบื้องซ้ายมือเนาะเพื่อจะได้ไปหาสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองนั่นเองก็คือประมาณจุดประสงค์วันนี้ประมาณก็จะพาทุกคนแบบเอามาหูา้เส้นทางจากบึงท่านหลวงเนาะไปหา สถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สอง้วก็ลจะพาทุกคนไปอัปเดตอัปเดตเนาะความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างรถไฟลาวไทยแห่งที่สองว่าหอดใส่ละรากาหอดระดับใดแล้วเนะทุกคนเนาะก็คือเดี๋ยวนี้แม่นเหาได้เลี้ยวเบื้องใา้มือมาอีกน้อยหนึ่งนะทุกคนเนาะก็คือว่าบกไก่จากบึงท่าหลวงเลยก็คือสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองนี่คือว่าอยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆก,กับบึงท่าหลวงนั่นเองก็คือว่าขยับเข้ามาไกล ใกล้จากตัวเมืองแล้วนะทุกคนก็คือแบบออสถานีท่านาแร้งนี่ยังไกลอยู่เนาะแต่สถานียกกุ่ใกล้ๆนี่ก็คือว่าเป็นสถานีรถไฟเราไทยแห่งที่สองก็คือว่าเพิ่นขยับขยายเข้ามาภายในตัวเมืองก็คือว่ามีความสะดวกให้มีความสะดวกหลายขึ้นนะนทุกคนออแล้วเดี๋ยวนี้แม่นเถาใกล้สีีฮอดทางเลี้ยวเข้าไปแล้วเนาะทุกคนเนาะคือรออีกน้อยนึงเนาะทุกคนออให้ทุกคนสังเกตเบิ้งจุด ตามด้านข้างนี่เลยนะทุกคนนะเนาะอ่อันนี้จะมี้านอย่างธรรมดาแลยน,นี้นะทุกคนเนาะแล้กการทางนี้หอดบอลจุดที่จะเลี้ยวไปเลยไนดะ้เนาะอันนี้จะเป็นป้ายที่เพื่อนบอกตามไปนานนาะทุกคนเนาะอันนี้ที่เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟลาวไทยระยะที่2ตอนที่2เนาะเอ่อข้อมูลรายละเอียดแมน่นตามนี้เลยนะทุกคนนี่ ก็จะติดปลายอยู่ทางด้านหน้านี่เอากมารถเอาข้อมูลตัวนี้เนาะไปบอกต่อๆกันไปน,นะก็แต่วัวต้องศึกษาข้อมูลอย่างไยเนาะมิเตะเอาตามนี้แล้วก็มาว้าให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ได้หู้น้ำกันนั่นเองเนาะเออถือว่าถ้าเอาข้อมูลแจ้งตัวนี้มาถือว่าน่าจะสวร้อยเปอร์เซ็นแล้วนะทุกคนเนาะแต่ระยะการเวลาก็สร้างนั่นนะทุกคน ก็คือแบบมันน่าจะติดปัญหาอย่างหลายๆอย่างเนาะเพราะว่ามันจะมีการก่อสร้างย่างล่าซ้าไปน้อยหนึ่งนะตามที่บะมาหูมาเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าจะติดแบบสถานาการณ์แบบโควิดอย่างนะแล้วก็เลยแบบเหให้มันล่าซ้าไปเด่น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ถือว่าตามที่บะมาสังเกตแมนอนาจจะสำเร็จไวๆนี้แหละเนาะสถานีรถไฟราวไทยแห่งที่สองแห่งนี้เนาะทุกคนเนาะ ในเดือนนี้ม่นเฮากะเริ่มเข้ามาหาสถานีรถไฟราวไทยแห่งที่สองไปแล้วทุกคนเนาะก็ะคือว่าเฮาได้เลี้ยวเบื้องขวามือเนาะเข้ามาแล้วคือว่าภาพบรรยากาศก,าศกา็จะประมาณนี้ดนะ้เออนี่จะมีวงเวียนอยู่นี่เนาะมีสองทางเข้าทุกคนทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าหรือว่าอาจจะเป็นทางเข้าแล้วก็ทางออกของทุกคนเนาะเออมันมีสองเลนด้วยโอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะั่นเองนะทุกคน นี่เลยนี่จะเป็นขอบเขตที่เพื่อนกาลังก่อสร้างนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่บางมือเพื่อนจะอาจจะบุให้เข้าบางมือเพิ่อนอาจจะมีการให้เข้าเนาะเพราะว่าแต่ละ,ละส่วงนั้นถ้ามีการเฮ็ดอย่างเกี่ยวกับกุ่มเสี่ยงอยีง่ยนะแบบมีความเสี่ยงเือนกลุ่มเสี่ยงเนาะ,ะที่มันมีที่บปุปผาไผ่นั้นเพื่อนก็นสามารถตันอยู่ทางด้านหน้านี่บุให คนเข้าเพื่อจะได้บอกเกกะเข้าไปแล้วเนะมีความเสี่ยงในการอันตรายต่ออ,อย่าง,งต่างๆนะต่อต่อเห่านี่แลนะหละเนาะมีการเกิดอุบัติเหตุอย่างขึ้นนะนะแต่นี้เพิ่นก็นมีการก่อสร้างอันนี้แล้เนาะหอดแล้วเนาะก็คือเป็นสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเองเดี๋ยวผมมาจิไปเข้าไปทางด้านในแล้วก็สิีไปท่าย ทางด้านในให้ทุกคนได้เบิงแล้วก็ได้เห็นนํากันเนาะว่าเพื่อนสร้างหอดระดับใดแล้วสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองนี่เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเพื่อนมีมมการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเลยเนาะก็ถือว่าสวยงามประสมควรมเนาะก็ถือว่าก็ถือว่ารถไฟลาวไทยแห่งที่สองนี่คือว่าอันนั้นทุกคนที่บ่มาณได้เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้นะออหน้านี้เนาะที พมาได้เอาลงไปพมาาจะได้เว้ารลายละเอียดเอียงต่างๆเนาะเกี่ยวกับสถานีมูลค่าการก่อสร้างนั่นนะทุกคนเนาะแต่วันนี้เราก็ได้มาอัปเดตอีกแค่นึงให้ทุกคนได้เบิงแลวก็ได้เห็นน้ำกันว่าสีมีความเป็นไปเป็นมาแนวไหนเนาะว่าสีสำเร็จมือใดกันแท้นะทุกคนเนาะเรียกว่าสวยงามวิลลีได้เนาะเพิ่นกับมีการปลูกต้นไม้ มื่อนั้นมาคือว่าโบโบมีเนาะถือว่ามื่อนี้คือว่ามีต้นไม้แล้วก็เเมแขบทางนี้กนถือว่ามีพักอย่างไรได้อยู่ทางเบื้องทางด้านนี้เนาะทุกคนเนาะทางเัินตรงนี้ส่วนรางตัวนี้ทุกคนเนาะก็คือรถไฟเราไทยย่างที่สองนี้ะจะโบแมนคมไวสูงเนาะทุกคนเนาะจะเป็นคมไวธรรมดาเนาะส่วนรางรถไฟนั้นจะมีคมอ่า น้อยก่วรถไฟเราไทยน้อยกว่ารถไ,ไ,ไฟเราจีนเนาะขอโทษเนาะอะตัวนี้ียกว่าเป็นคมใบธรรมดาเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนี้เองเนอะทุกคนเนาะโบไก่เนาะคือว่าต่อจากตัวนี้ก็จะไปท่านาแรงท่านาแ,แรงแล้วเราก็ไปต่ออ่าหนองคายแล้วก็ฮอดกรุงเทพพุ่นเลยนะทุกคนเนาะตามที่อ่าข่าวอย่างตังต่างที่เพิ่นนำมาเสนอในมือหน,นี้เนาะคือว่าก็จะประมาณนี้เลยอ่า นี่จะเป็นทางเข้าที่เมื่อกี้โมมานมานั่นเองแล้วก็ทางนี้เพื่อนก็นมีการก่อสร้างอยู่ทางด้านในนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ้งว่าเพื่อนมีการเฮ็ดปั๊บขวมรายละเอียดอย่างต่างๆอยู่ทางด้านในนั่น,นนะมีอย่างเด้นนะทุกคนเนาะนี่เลยนะทุกคนเพื่อนก็นมีการเล่งในการก่อสร้างนะเนาะอ่าในการก่อสร้างคือว่า ปับคั้นดอกขั้นใดอย่างนั้นนะแบบพื้นฐานโครงล่างแมน้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนอ,อย่างแต่พวกปับตบแต่งหรือว่าให้มันงามไม่อย่างนั้นะประดับประดาอย่างนั้นนะแล้วก็มีดอกฟอกดอกไฟอย่างแล้วก็สติกเกอร์แบบติดแบบอันนั้นอันนี้นะแล้วก็ปับแบบอย่างแต่ขั้นดอกขั้นใดแล้วก็มีีอย่างเกี่แบบย,ยวกับอ่าตบแต่งและงานตบแต่งภายในเนาะงานตบแต่งภายในเนาะถือว่าสําเร็จไป70%เแล้วถ้า เอาคิดเองเนาะตัวนี้เนาะเอาคิดเองก็จะประมาณนั้นเนาะแต่บุ้ว่าหอดระดับใดกันแท้นะแต่ในนี้ตามที่ประมาณคิดนะว่าสําเร็จไปแล้วเจ็ดสิบปเ็แล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณเจ็ดสิบหาแปดซแล้วเนาะทุกคนเนาะคือว่าใกล้จะสําเร็จแล้วสถานีแห่งนี้เราจะมีรางรถไฟอย่างตั้งอยู่ทางด้านในเองเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งว่ารางรถไฟนั้นหน้าตาเป็นแนวใดนั่นเองนะทุกคน นี่เลยน้องคนเนะาะปัจะว่าเหวี่เหยียดไปทางคุณเลยคือว่าเจ้าวันนี้ไปหาวันพุทุนก็จะว่าไปสุดยูบวนเจ๋อเจสุดๆพุ่งน้องคนเนาะก็คือบ้านขามสะบานนั่นเองเอส่วนอยู่ทางหลังบมากๆนี้ก็จะเปลี่ยนไปทางพุ่นแหละไปทางฟังงานพี่น้องไทยเขาเนะเาะไอ้น้องไทยเขา,าทางฟังประเทศไทยเนาะนี่จะไปทางสถานีธนาแล้งเลยก็ต่อไปหนองคายเลยก็ต่อไปเข้าไปไทยพุ่นแหละ ส่วนรางรถไฟนี้ก็จะเป็นแนวนี้นะทุกคนเนาะก็ถือว่าบโบไกลเนาะบโบ,บอันนั้นเนาะโบกว้างปันใดเนาะ,ะถือว่าถ้าเทียบไซันสถานีรถไฟเราจีนนะนะถือว่าโบกว้างปันใดน,นี่แล้วก็จะมีอยู่หลายเลนอยู่เลยทุกคนคือแบบเลนนั้นก็นมีเนาะแล้วก็นหนึ่งสองอันนี้สองเลนละแล้วก็มีเลนด้านใน อันนี้จะเป็น1 2เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนับเบิ้งน้ากันเนาะว่าเป็นอะไรหน,นึ่งสองสา่เะจะเป็นอ่าตามที่คิดเนาะตามที่คิดก็จะเป็นอ่าคือแนวเป็นอ่ารถไฟที่ขนส่งสินค้าก็มีเนาะแล้วก็รถไฟโดยสารเนาะตัวในนี้น่าจะเป็นรถไฟโดยสารเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบที่สังเกตมาอยู่ทางด้านหน้าน,นั่นจะเป็นบอนที่อ่าขนขึ้นนะอ่าบอนคือขนขึ้น เข้ามาจางสถานีแล้วก็สามารถขึ้นได้เลยแต่ทางค้างนี้น่าจะเป็นเป็นบอลส่งสินค้าอย่างประมาณนี้คนเนาะเ,เดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งอีกทางมุมนึงอยู่ที่ข้างๆแล้วก็อยู่ทางด้านในแล้วก็บึงอยู่รอบๆเนาะว่าเพิ่นสร้างมีแนวใดได,ได้หุบพางหน้าตานั่นเองนะทุกคนเนาะ การก่อสร้างแห่งนี้นะทุกคนาก็จะเป็นโครงการก่อสร้างทางรถไฟลาวไทยระยะที่สองตอนที่2นั่นเองก็คือว่ามีซื้อโครงการเนาะซื้อโครงการก็จะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟลาวไทยระยะที่2ตอนที่2แล้วก็เจ้าของโครงการแม่นกรมทางรถไฟกระทรวงโยธาธิการและกฎจงก็คือสนับสนุนโดยถึงกู้ยืมเนาะโดยองค์การนิดาประเทศไทยนะทุกคน บริษัทที่ปรึกษาจะเป็นบริษัท aec ที่ปรึกษาแล้วก็บ,บริษัทก่อสร้างแมนบริษัทเสริมสงวนก่อสร้างจำกัดมูลค่าสัญญาการก่อสร้างนะทุกคนเนาะสัญญาการก่อสร้างแมน่น8บเล้าน9 0 0 0แสน6ีบพันบาทนั่นเองนะทุกคนแล้วก็มูลค่าจ้างที่ปรึกษาแมน่ล้าน1นึ่งแสนพัน 48, 1, 75, 000, 000บาทนั่นเอง แต่ะระยะการก่อสร้างแม่นสาเจ็ดเดือนนะทุกคนเนาะถ้าในกรณีมีการก่อสร้างสาําเร็จนะทุกคนเนาก็คือว่าประเทศเราก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีขวามการก้าวหน้าล้วก็มีเศรษฐกฐฐิจหรือว่าการมาุคม,มนุคมขนส่งเนาะก็ะคือสินค้าอย่างต่างๆเราจะการท่องเที่ยวอย่างนั้นก็จะดีขึ้นนะทุกคนเนาะก็คือแบบคือว่าพัฒนาอย่างหลากหลายเลยแหละก็คือประเทศเราแต่ห,หูเนาะก็ะคือแบบมีทางออกไปสู้ทะเลแต่ทำไส้ เส้นทางรถไฟก็คือเป็นเส้นทางรถไฟลาวไทยกับเส้นทางรถไฟลาวจีนเนาะสองเส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถไปเชื่อมโยงกับตั้งประเทศหรือว่าแถวยุโรปหรือว่าอย่างต่างๆได้นะทุกคนไปจีนแล้วก็แถวยุโรปได้นะทุกคนเนาะ,ะแล้วก็ยังเสริมในการแล่งท่องเที่ยวอย่างต่างๆเนาะไทยไปลาวลาวไปไทยอย่างกันได้นะทุกคนเนาะ,ะถ้าสถานีนี้สำเร็จหรือว่าเปิดการเปิดนำไส เ้นทางรถไฟลาวไทยอย่างนั้นนะก็สามารถแบบอ,อบ้นเดียวเนาะขี่รถไปไทยอย่างละกะ็คือแบบสถานีรถไฟลาวจีนเนาะคือว่าขี่รถไปเพื่อเดียวเนาะคือว่าไปเที่ยวแข่งนั่นแข่งนี่ก็ได้นะแต่ตัวนี้สามารถไปข้ามประเทศได้เลยนะทุกคนเนาะแล้วก็ตัวทางฟังนั้นเนาะ รถไฟลาาจีนก็นสามารถไปข้ามประเทศได้แต่ช่วงในระยะที่นี่เพื่อนกันอย่างบุทันได้เปิดให้ไปต่างประเทศเถื่อเราทุกคนเนาะก็คือแบบไซส์ภายในประเทศไปก้อนเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบแต่ละแข่งอยู่ทางภาคเหนือเนาะจะเป็นรถไฟลาวไทยรถไฟลาาจีนเนาะรถไฟเราจีนก็นจะเป็นพนหงเนาะสถานีพนโหงแล้วก็บางเวียงหลวงบาง,ลง,ง,งแล้วก็่อไปเมืองเมืองไซเนาะเราจะเอาไว้บอเต็นนั่นเองทุกคนเนาะ ก็จะมียูซีหา้หาสถานีเท่านั้นเนาะที่เพิ่นเปิดให้ใช้บริการในการรถไฟลาวจีนเนาะแต่รถไฟลาวไทยนี่ยังบ่ันได้เปิดเท่านันทุกคนก็คือแบบติดสถานการณ์โควิดใอย่างตึงตั้งอะไรก็คือว่าดูมเตอบไปเล,ลที่ยังบ่ันได้น่าจะประมาณ2ปีแล้วเ,เนาะที่เพิ่นยังผ่ันได้เปิดการนําใช้รถไฟลาวไทย น okay. ี่นะทุกคนเนาะแต่ตัวนี้เพื่อนจะเป็นสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเนาะต่อจากสถานีธานาแรงนั่นเองก็คือสถานีนี้จะเป็นสถานีคำสว่านเนาะหรือว่ายูบ้านคำสว่านแต่เป็นสถานีอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะทุกคนเนาะแต่มันยูในบ้านคำสว่านเพื่อนก็เลยใส่สถานีคำสว่านนั่นเองส่วนทางขึ้นทางออกเนาะทุกคนเนาะก็จะมีขั้นใดเลื่อนแล้วก็มีขั้นใดขึ้นเนาะแล้วก็มีขั้วข้าม ข้ามเถิงนี่เราทุกคนเนาะข้ามไปทางเถิงพี่จะเป็นทางรถไฟเราทุกคนเนาะข้ามมันทางรถไฟไปเถิงนี้เพราะว่าเพิ่นบห้ข้ามมันทางรถไฟนี่เมันอันตรายเนยาะมันจะมีสะพานขึ้นยูทางส,าสงงั้นสองนั่นเองแล้วก็ยังมีอันคันใดเลื่อนเนาะคันใดเลื่อนที่เขาตามการสังเกตเนาะเขาจะน่าจะเป็นคัในใดเลื่อนแหละเนาะทางนี้เพิ่สิเฮ็ตคือการเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นทาง ไปสถานีเนาะคือคือแบบได้ขึ้นคันใดตัวนี้เนาะและ้วก็ค้มข้มขวตัวเถึงวิเข้าไปสถานีนั่นเองนะนี่ตัวนี้เพื่อนก็จะเป็นอา่าคันดที่เพื่อนขึ้นไปธรรมดาเนาะแต่มันจะมีให้เขาเลื่องเนาะคือแบบคันใดน่าจะเป็นคันใดเลื่อนกับคันใดขึ้นธรรมดาเนาะทุกคนเนาะถือว่าคันดเลื่อนกันจะขึ้นก็จะจะซาได้น้อยนึนนงแต่ถ้าขึ้นคันใดนี้ก็ถือว่าเมื่อยแต่ก็ยากไวเนาะ เต่กก็ยิงตามว่าเอาสะดวกสิขึ้นขั้นใดตัวใดนั่นเองนะทุกคนเนาะ <S <S สำหรับคลิปวิดีโอนี้บอม,มาดหมาหอนนี้บอม,มาดจะได้ำํำลาทุกคนไปก่อนแล้วนาอฝากทุกคนถ้ามักคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้บอม,มาดได้เดอ้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้บอม,มาดก็จะจกลัวมาสบายดี